อุ๊ไม่อยากลงถนนแล้วชี้สวต้องหยุดพร้อมฝากคำพูดถึงลุงตู่แบบนี้ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าอดีตนักร้องชื่อดังอุ๊หฤทัยม่วงบุญศรีมักจะออกมาพูด มาส่งเสียงเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองมาโดยตลอด ล่าสุดต่างเป็นประเด็นฮือฮาไม่น้อยหลังจากที่อดีตนักร้องดัง ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายการ คุยชนข่าว ทางช่อง แปด ที่มีพุทธ อภิวรรณดำเนินรายการ โดยบางช่วงบางตอนระบุว่า สวต้องจบได้แล้ว เพราะถ้าจะขับเคลื่อนประเทศต้องพอกันทีกับความขัดแย้ง การที่ฝ่ายเพื่อไทยก้าวไกลเป็นรัฐบาลก็ดีมันจะสนุกเพราะเห็นสิ่งที่เขาอภิปรายไว้ ก็ให้เขาโชว์ฝีมือบ้าง ถ้าขับเคลื่อนประเทศให้ประชาชนได้ประโยชน์ก็ดีทั้งนั้น ไม่อยากเดินถนน เราควรให้ฝ่ายชนะการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นรัฐบาล ใจอยากให้ท่านพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเหมือนเดิม แต่ฝ่ายลุงตู่แพ้เราก็ต้องยอมรับกติกาเสียงข้างมาก เราหวังว่าหลังการเลือกตั้งจะไม่มีความขัดแย้งแล้ว ลุงตู่ควรพอ ให้ประเทศเป็นไปตามกลไกเสียงข้างมาก